O:IC Report
สวัสดีครับ
ไม่นัดกันเลย
ครับผมพวกเรา O:IC ครับแล้ววันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในบรรยากาศนะฮะงานเปิดตัวช่องใหม่ล่าสุดของ GMM Channel ของเราครับ
ครับผม GMM Channel นะครับสนุกทุกวันอยู่ด้วยกันทุกเวลาบรรยากาศเป็นไงบ้างครับน้อง
ๆตอนนี้บรรยากาศก็คนเยอะมากเลยเห็นบอกว่ามีการโชว์การแสดงอยู่ข้างในกันด้วย
แล้วเมื่อกี้เดินผ่านนะครับมีผู้ใหญ่จากแกรมมี่มากันทุกคนนะครับรวมถึงศิลปินนะครับแล้วก็เซเลบริตี้มากันเยอะมาก
เมาครับตื่นเต้นไหม
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ครับตื่นเต้นนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาแต่ว่าพี่นิกกี้ไม่ได้มาครับเสียดายแทน
ลาออกแล้วครับ
ยังครับเป็นตาตาแดงตาแดง
ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ก็จะมีรายการหลายๆรายการนะครับที่น่าสนใจมากรวมถึงละครรวมถึงซีรีส์นะครับในช่อง GMM Channel เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวบรรยากาศบนเวทีจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับในเฟสใหม่ของช่องทีวีดิจิตอลนะครับอย่าง GMM Channel เดี๋ยวรอติดตามดูกันแล้วกันนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราขอแยกย้ายไป
หาอะไรกินก่อน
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 ส่องสาวๆสาวเยอะมากเลยงานเนี้ย
โอ ไอ ซี ไม่น่าเชื่อครับมาในงานเปิดตัว GMM Channel ของเราเนี่ยเจอรุ่นพี่ O:IC ของเราด้วยนั่นก็คือพี่ทิมโคสิตเดี๋ยวเราไปถามถ่ายชีวิตกันดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่บ้างไป
เฮ้ยฮะโอ้นี่ ผมบอกเลยว่าถ้าตอนนี้เรามีมีดนะแล้วกรีดลงบนผิวหนังวันนี้นะจะมีเลือดคำว่า O:IC ไหลออกมาไหลออกมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ทิม O:IC อ่าเป็นยังไงบ้างครับชีวิตตอนนี้ครับพี่
ทางนี้ทางนี้วันนี้ตอนนี้เหรอตอนนี้ก็โอเคครับเป็นอยู่เบื้องหลังครับทำ production ผลิตรายการโทรทัศน์ก็หวังว่านะวันนี้ GMM ก็เขาปรับ concept ใหม่ครับก็คิดว่าอาจจะได้มีโอกาสมาเป็น content partner หรือว่าร่วมผลิตรายการด้วยอะไรเงี้ย
สุดท้ายขอทำท่า O:IC หน่อยหนึ่งสองสาม
O:IC เดี๋ยวเจอกัน
แต่มาก็จำชื่อเพลงไม่ได้สิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็น
โอ้ ครับผม
เธออาจจะลืมไปแล้ว ว่าฉันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดได้และเจ็บเป็น เหมือนเธอ
ได้ไหมได้ได้
สุดยอดครับปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย นี่
อันนี้สรุปธรรมะได้เลยปิยโตชายเตโสโก
ครับ
ปิยโตชายเตพยัง
ครับ
ปิยโตวิปมุตตัสสะนัตถิโสโกกุโตพยัง
แปลว่า
ที่ใดมีรักที่นั่นมีโศกที่ใดมีรักที่นั่นมีภัย
ครับ
เมื่อไม่มีรักแล้วโศกภัยก็ไม่มี
O I C State.
ในระหว่างที่รอพิธีกร โอ ไอ ซี ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการโด่งดังเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์กันแล้ว ไม่เป็นไรพวกเราพูดกันเองก่อนนะฮะ ตอนนี้โซคูมีซิงเกิลใหม่นะฮะ ชื่อเพลงตัวเกะกะ ซึ่งเอ็มวง เอ็ม วี เสร็จหมดแล้ว ในวันที่ แปด นี้จะได้ดูพร้อมกันทั้งฟังพร้อมกันทั้งเพลงและมิวสิกวิดีโออ่าถึงจะพูดไปจนจบแล้วแต่พิธีกรนี่ยังไม่เสร็จเมื่อก่อนนี่ก็เดินกันสะเงาะสะแงะอยู่ในตึกแกรมมี่เดี๋ยวนี้เขาไปกันถึงพระเอกนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจว่ามีคนอยากจะถ่ายรูปเขาเยอะ ตอนนี้เสร็จแล้วดูสิ ว่าจะมาไหมดูสิ สวัสดีครับจาก โอ ไอ ซี ครับพี่พุทธครับ
อ่า
อ่าวันนี้จะเป็นเรื่องละครนี่จะมีเรื่องเรื่องต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำคอแห้งมาเดี๋ยวขอไปกินน้ำก่อนได้ไหม รอรอ
เอ๊ะ
รอแป๊บนึงรอ
ดาราคอแห้งดูแลหน่อย
ผมนี่ตัดที่ไหนทำไม
โอ้โห
อ๋อโทษที โอ้ยตายแล้วพี่โจ๊กสวัสดีครับผมขออนุญาตไปยืนข้างล่างนะครับพี่
สวัสดีครับ
อ่า
อืม
อากาศข้างบนเป็นไงบ้างครับ
สดชื่น
แล้วพี่ไม่คิดจะเรียกสมาชิกในวงพี่มาคุยกันหน่อยนะครับ
เฮ้ยอยู่ไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับสำหรับคุณพุทธ โอ ไอ ซี เขา take care ผมเหมือนเดิมให้ผมยืนอยู่ข้างบนด้วย
พี่โจ๊กครับวันนี้แถลงข่าวช่อง GMM Channel ครับช่องใหม่ของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ของเราบรรยากาศเป็นไงบ้างพี่
บรรยากาศก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามีดารามากมายมาขนาดนี้ดาราพระเอกละครก็มีเข้ามาครับผม
ครับ นี่ นี่หรือว่าคนที่ขึ้นไปร้องเพลงให้พระฟังก็มีครับผม
โอ้ ผม
เอางี้มาครับพี่โจ๊กครับสุดท้ายให้คนเนี่ยนะครับมาติดตามช่องใหม่ GMM Channel ครับอวยพรหน่อยครับพี่
เหมือนที่ผู้บริหารบอกนะฮะจริงๆแล้ว GMM Channel ไม่ใช่ช่องใหม่แต่เป็นช่องทางใหม่ นะฮะคือเราจะอยากได้อยู่ใกล้กันอยากจะอยู่ในช่วงชีวิต ของทุกคนในห้วงเวลาอะไรวะ <laughs> ขอโทษครับเอาใหม่
ห้าสี่สามสอง
GMM Channel เนี่ย ไม่ใช่ช่องใหม่ แต่เป็นเป็นแค่ช่องทางใหม่เพราะว่าแกรมมี่เนี่ยอยู่คู่กับพวกเรามานานแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเออนี่ดูกันตรงนี้นะตรงนี้นะและจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็มีแบบว่ารูปแบบรายการใหม่ๆเยอะแยะเต็มไปหมดน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ
ปิดรายการด้วยปิดรายการด้วยชื่อรายการ โอ ไอ ซี
ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวผมจัดให้เลยพี่ เดี๋ยววงโซคูครับเดี๋ยวสัมภาษณ์เขาหน่อยครับจะฝากผลงาน
ผมขอฝากผลงานของวงโซคูเนี่ยฮะก็เป็นเพลงที่กำลังจะมาโปรโมทกันให้ฟังเร็วๆนี้นะฮะกับเพลงตัวเกะกะนะครับวันที่ แปด ที่จะถึงนี้นะฮะทั้ง เอ็ม วี นะครับทั้งตัวเพลงนะครับดาวน์โหลดได้พร้อมกันวันที่ แปด นะครับอย่าลืมชมเลยนะครับผม
ครับผมแล้วก็สำหรับมิวสิกวิดีโอที่ว่าวงโซคูนี่เล่นกลางสี่แยกไฟแดงจนรถติดยาวเหยียดจริงหรือไม่คุณต้องติดตามดูวันที่แปดนี้มาแล้วแน่นอน
ขอบคุณโซคูขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอไอซีหน่อยพี่
ได้พี่โอโอซีพี่นะ
นำนำทำเลย เอ้าหนึ่งสองสาม
เอ๊ะเอ๊ะ อ่ะสามสองโอไอซี
เดี๋ยวพี่โจ๊กโอ้อย่างงี้นี่โอ้อย่างงี้ โอ้อย่างงี้
ถ้าเธอไม่รักก็เกะกะ